จะมาแม่สิถือขึ้นรถน้ำตัวนี้เขาสิกินน้ำทาง เขาก็จกจะทงจะวันนี้มาฟังฮะ เออเรามาเลย เออเขาสิได้ซักยา ข้าวแล้วใส่นี่ให้แม่เด้อ
เตรียมให้ย่า แจ้งแนวเอาไปกินอยู่ไทยพี่น้อง จกเอาข้าวไปกินนำทาง มัน เอาหลายอยู่ มันป่นข้าวก่ำเลยนี่
เอาหลายเติบก็ได้
สบายดีจ้าสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง ลูกมาแต่ง แนวอยู่แนวกินให้ย่าเนาะแต่งใส่กล่องโฟม เอาไปไทยพี่น้องของฝากพี่น้องเอามาให้ หลายอย่างหลายแนวแฮง ให้ผู้ละอย่างสองอย่างเนาะแล้วมาโฮมกันแล้วก็บักหลาย มีแต่แต่แนวอยู่แนวกิน เอาบ่ สองอัน
เทอีกหน่อยหนึ่งก็ได้
อันนี้สิเป็นหมกเขียดพี่น้อง ย่าหมกเอาใส่กล่องโฟมเลยบ่นี่
เออใส่ของโพงแล้วบอก
กินตอนเช้าหมกหนึ่งเนาะ
ยอมกิน
ฮะ
ยอมกินกลัว คนกินหลาย
จักได้อิหยังแน่ อันนี้สิเป็นไข่มดแดง แล้วก็กบแห้งปลาแห้งผักกะเดา แจ่วแจ่วบอง อันนี้หมกเขียด ตัวนี้แต่งกินเช้าก่อนพี่น้อง กินข้าวเช้าแล้ว ประมาณเก้าโมงพู้นแหล้วเนาะเราจั่งสิได้ไป สวยๆ นี่ อันนี้หมกเขียดน้อย
เออถ่ายคู่มื้อ
อืมสิกินข้าวก็สิกินข้าวก็ต้องถ่ายบ่ทันคน
อืม
เออแซ่บดีหมกเขียด
แม่ซีมเลย
ตีมึงดูแก่ตรงนี้จับเลยตัวเราเห็นเป็นต้นบอกมันว่าเอาในนี้พ่อบ่ลงไปอืมจำเจวกับจำหลาย
สบายดีไหม
แล้ว พอแล้ว
พ่อบ่มันยังบ่ทันได้เย็นเลยบ่ได้มึงตักใส่กระปุกด้วยไหมเลย
อืมมาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุงนะลูก
สิกลับเมืองไทยแล้วบ้านไปทำงาน
สบายดีปะลุงนะลูก
สบายดีลูก
ป้ากระตื่นนอนโอ๊ยบ่เป็นตาแพงค่ะเดี๋ยวนี้
สบายดีกันไป กินบ่ข้าว
สบายดีปะลุงนะลูก
แซ่บอยู่ในหมกเขียด
รู้สึกนอน
แล้วเอาไว้บ่
จักโมงนอนคืนน่ะ
เราเห็ดจักมก
อ่ะ
เราเห็ดจักมก
หา
ก็เอากินน่ะมกนี่
ไปกินมาลง อืม
ทั้งหมดยังสิไปซื้อโคมก่อนสิไปแย่งน้ำสดนอนหนองก่อน
คือสิมีอยู่มา
ทำโคมห้างมันบ่ได้ไปแป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวก็จะ
เราบ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำมื้อนี้เนาะสิไปโรงเรียนบ่อืมอืมอืมไปโรงเรียนกินข้าวกับปลาเนาะซะบ่กินข้าวกับบ่ใหญ่จักเทื่ออ่ะลูกอ่ะ
มันเย็นจังหน่อยจะเอาใส่กระปุกแย่มันตักใส่จานไว้นะ
แข็งเนี่ยอันพาตัวเด็กไปค้างไปลูกไป
ที่ที่แห่งบ่
ไปเส้นแหงมามาเสียก่อนอืมโทรเอามัน
เค็มบ่หมกเขียน
ไปเอาแวมาซักยาได้สนิแม่ซักแล้วแม่คน
อืมพอดี แล้ว
บ่ได้สมบ่
มาซัก ให้กินข้าวบ่แซ่บเลยไปซักยา
จะบ่ได้สิพาพอเกินแต่จำแจวน้ำพักแน่แจวบอกแน่เฮอบ่ได้เป็นเดือนตายได้นะพอเกิน
โอ้ยมีอันมีอันเขียนกบแห้งแหน่ปลาแห้งแหน่
ลวกผักนี่
อืมแล้วก็ลวกผักกินเอาแล้ว
ไปทางแบบ
มันจะทิ้งเลย
อืมเมื่อสิไปเฮือนดีบอกสิไปเฮือนดีสิไปเฮือนแจก
มื้อที่สิอันเฮือนแจกนี่นะ
ฮะ
มื้อนี้บ่
อืม
คือบ่มีคน
เขาก็บ่ทันมาเลยเนาะ
มันสอบอยู่
มาคนมาเฮ็ดเวียก
เออ มันผักโบก็ตัดเนี่ยเอาโพด
ไปไปทางมาให้ลูก
แจ้น้ำพักกับใครอยู่ยังมาว่า คือพ่อไม่ร้อยแจ้น้ำพักอยู่ในสาย บ่ตะวะอันนี้นะคือ จักหรือจักไปทางไปตะวะอันนี้เนาะ
อืม
ทางละสองสอบเนาะ
เออ หรือมาเสือ
เพื่อนบ่ได้คุ้มกินบ่กินที่
เสือผักเลย
มานุ่งไปบุญบ่มืองานบุญบ่มื้อนี้
มันก็เลยเพื่ออะไรกันเนาะ
เอาคือนุ่งมื้ออื่น
ไปพาตู้เย็นพาตู้เย็น
อาตุเย็น
เมื่อวานนี่แม่ก็เอามาให้พ่อ ปีกให้พ่อชิ้นแห้งมา
ยังอยู่จังไหน
ซื้อมาเฮ็ดไว้ ประตูไว้
แบ่งอิสระอยู่ไปนุ่งเธออันนี้ไปเฮิรนเบิ้งนี่แหละ
บ่ได้ยังมาให้มัน
เดี๋ยวก็เด้อโชคดีเด้อ เมื่อก็อยู่ดีไม่แห้ง
อืม โชคดีร่ำรวยเนาะ
เออลำรวยกว่าเก่า มีแล้วก็มีอีก อีลอยเกมพร้อมเด้อ มือได้ที่เลี้ยงหญ้ากระบอกเลย อีลอยได้กะ
บ่ได้สิเลี้ยงหยัง อีร้อยสิเลี้ยงคู่มือว่าดูดิ เนาะ อีร้อยสิเลี้ยงหญ้าคู่มือว่าดิเด้อ ทำไม
กินกินข้าวแล้วสิไปบ่
อืม สิไปไส
เออ
เที่ยว เขา
น่าเอาแจ่วบองก็ลืมแจ่วบองลืมเลย
อืมแล้วบ่แบ่งให้มัน แล้วก็โมงเลยแปดโมงแล้วเนาะ เออไปพังตัว
เด้อกินข้าวเด้อ
บัดแม่ไปแล้ว วังสามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งแล้วโทรบอกกูไก่เด้อ ว่าอีแม่ไปแล้วอันนี้หาเราลงมาลาดอยู่คิวนะ
ว่าจะมันเชื่อมเขาว่าคือรถสองแถวเนี่ย ไม่พอดีเข้าไปชั่วโมงหนึ่งนะ แล้วบอกมาแล้วได้
มันยังหาออกไปแบบสิฮอดแล้วล่ะต้นบอกโทรบอกเรา เฮาบ่มีเน็ตเด้ เพราะว่าแม่เชื่อมนะอีเราออกไปนี่ก็บ่ได้แม่แต่ว่า
ที่พอแล้ว
ที่พ่อก็บ่ได้ใช้ตั้งแต่มา
มันก็ใส่ได้เลย
ซิมไทยน่ะ
ชิมเรา
ถ้าบ่มีซิมลาวแม่เราเอาแต่มื้อน่ะเนาะ
อืมมันมีอันหนึ่งมันมีอันหนึ่งซิมละเก่า
อยู่ในไส
ในโทรศัพท์
อ้าวมันมีสามซิมบ่บ่โทรศัพท์พ่อ
อืมเจ้ามาหันเจ้าซื้อซิมละเก่ามันบ่มีสัญญาณเลย
อืม
แต่ก็ซื้อซิมละเจ็ดใหม่ แต่ซิมละเก้าอ่ะ มันพอใส่ไปเด้
เราออกมา บอก
อืม
ซิมละเก่ามีโทรศัพท์เจ้า
สามสิบนาทีมันหอดบ่สามสิบนาที
ชั่วโมงนึงแล้วร้องเขาจะ
ชั่วโมง
นี่คือรถแล้วเขาคือรถสองแถวแล้วนี่ให้เจ้าไปรออยู่คิวแค่นี้แล้ว
พูดมันก็เฮิงแล้วเราไปอีกสักสามสิบนาทีจังให้ลูกโทรบอกก็ได้
อย่าแล้วให้รับรอแล้วผู้พาเอายาแล้ว
ก็ ขึ้นรถแล้วก็บอกระหว่าง
คือรถ
เรากำลังขึ้นรถ
ชั่วโมงหนึงประมาณตีตีไปชั่วโมงหนึ่ง
รถอีกประมาณสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีให้เราไปแล้ว
อืมว่าเลยละ แล้ว
หนูว่องเขาไปเห็นหังแล้วก็ซีรถ
เนี่ย
ก็ซีรถนะ หนู หนูเก่าได้
เข้ามาเรื่อย
ก็ซีรถ
มันขับกันจ้ะ
เขาไปที่รถมาอยู่นอกนะ
อยู่นอกเลย
น้องนี่
อยู่ในพื้นรถ
อ้าวคือนั่นนั่น
เป็น มันเปลืองมันก็เต็มอยู่ ก็จอดไว้ถึงแล้วก็ขับไปอยู่ หนูน้อย
มันออกแล้ว
โอ้มันถึงก็ซีรถ
เห็นแบบบ่ <laughs> เห็นแบบบ่ เห็นก็เอาออกเลย เป็นอะไรคือเป็นชีบ่ซื่อ
ว่า ว่าว่าถือกล่องโฟมเหมือนได้กล่องโฟม
อืมเก็บแผ่นเต็มเลย
ตรงนี้เป็นอะไรนะถุงยางเนาะ
อืม อย่าลืมเอาถ้วยไปส่งยาแกนได้เลย
อืม ต้องอยากแก่นสองนะ
อืม
มกเกียร์มก
มันมีกล่องอะ
เอาชื่อกล่องนะ
บริสุทธิ์ข่าวเป็นเดือนไปแล้ว เราจะไปส่งงานบอกวันนี้เป็น
ไปซอยเขาเบียกซอยเบียก
นอน
น่าจะไปซอยเบียกเขา
ไปมันจะไปอยู่เขาบอกเราลูก
ไป
เห็นแล้วตองอ่ะ ตองผล เดี๋ยวเอาเงินน้ำเสียต้นเด้อเสียต้นไปจำเยอะ
เบียกไปครับไปซอยเขา
อืม ไปหลดมือตอนเก้าโมง
ดีเลยวะ
ตอนนี้มันแปดโมงกลาง จักโมงละ อืม ผมไปเลยได้ตอนแปดโมง
อืมเขา
อืม เขากำหนึ่งเบิดบ่มื้อน่ะ นั่งหน่อยหนึ่งบ่ อืมจะเอาไป หนึ่งกินบาทหนึ่ง กินบ่ลูก
หามัน
หากินบ่ลูก เบิ่งจังซี่ บ่มีซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งแซ่บได
โอเคจ้ะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้ทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้าสบายดีป่าลุง
สบายดีจ้า สบายดีจ้าบอก
เราก็ตื่นนอน